การศึกษาเป็นปัจจัยในการสร้างความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน พอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้น ก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งสามารถดำรงรักษาความเจริญ มั่นคงประเทศชาติไว้ และพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าไว้ตลอดไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านนาหว้า ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ จัดตั้งขึ้นตามประกาศเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา ลงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ซึ่งเป็นนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2561 โดยเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 และชั้นอนุบาลปีที่ 2 ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 โดยใช้อาคารเรียนชั่วคราว บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลปทุมราชวงศา ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ และใช้บุคลากรจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทำหน้าที่ครูจัดประสบการณ์ให้กับเด็กนักเรียนจำนวน 1 คน และจัดจ้างบุคคลภายนอกเข้ามา เพื่อทำหน้าที่จัดประสบการณ์ให้กับเด็กจำนวน 7 คน ร่วมกันจัดประสบการณ์เรียนรู้ ตอบสนองความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน นโยบายการจัดการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา 1. สนองนโยบายของรัฐในการจัดการศึกษาทุกรูปแบบ 2. ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในด้านความรู้ ทักษะ ความสามารถ และการใช้เทคโนโลยีในด้านการจัดการเรียนการสอน และพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. ส่งเสริมการจัดบรรยากาศและภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน และเป็นแหล่งเรียนรู้ 4. ส่งเสริมและเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 5. สร้างขวัญและกำลังใจให้ครูรู้รัก สามัคคี ตลอดจนยกระดับความรู้ ความสามารถ คุณธรรมจริยธรรมของตนให้สูงขึ้น มีจิตวิญญาณของความเป็นครูโดยแท้จริง 6. ส่งเสริมสนับสนุนบทบาท และการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน ผู้เรียนมีพัฒนาการสมวัย เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม อัตลักษณ์ สุขนิสัยดี มีมารยาทงาม ตราประจำโรงเรียน เป็นรูปพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ยืนเด่นอยู่ด้านหน้าสำนักงานเทศบาล มีวงกลมล้อมรอบด้านนอกอีกหนึ่งชั้น ด้านบนมีชื่อของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา และด้านล่างมีชื่อของเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา ซึ่งเป็นสำนักงานที่โรงเรียนสังกัดอยู่ สำหรับพระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวคำผง คือเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดอุบลราชธานี อักษรย่อของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศาคือ อ.ทปร. สีประจำโรงเรียน คือชมพูขาว สีชมพูหมายถึงความรักอันบริสุทธิ์ ความเอาใจใส่ ซึ่งเปรียบได้ดังจิตวิญญาณของครูและบุคลากรในโรงเรียน สีขาวหมายถึง สะอาดบริสุทธิ์ มีคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน มีคุณธรรม ล้ำเลิศพัฒนาการ ร่าเริงสนุกสนาน สืบสานความเป็นไทย โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา มีห้องเรียนติดเครื่องปรับอากาศจำนวน 7 ห้องเรียน จัดแหล่งเรียนรู้หลากหลาย จัดภูมิทัศน์ ปรับปรุงอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียน ตามสภาพที่มีอย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง นำบุตรหลานเข้ารับการส่งเสริมพัฒนาการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา ได้ขยายระดับชั้นเรียนประถมศึกษา โดยเปิดรับนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 1 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 ถึงปัจจุบัน ผู้ปกครองและชุมชนได้ให้ความไว้วางใจโรงเรียน นำบุตรหลานเข้ารับการส่งเสริมพัฒนาการและเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการบริหารงาน และความสามารถในการจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากรในโรงเรียนอย่างชัดเจน ภายใต้การบริหารงานจัดการระบบงานโดยนางสาววิไลวรรณ ท้าวอนนท์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลปทุมราชวงศา ทางโรงเรียนจะจัดกิจกรรมเสริมพัฒนาการให้กับเด็กนักเรียนอย่างหลากหลาย เริ่มต้นจากทุกวันในช่วงเช้า คุณครูเวรประจำวันจะรอรับเด็กนักเรียนที่หน้าโรงเรียน คัดกรองเด็กก่อนเข้าโรงเรียน ตามมาตรการของกรมอนามัย 6 มาตรการหลัก 7 มาตรการเข้ม ทำกิจกรรมหน้าเสาธง เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และทำกิจกรรมให้ความรู้ควบคู่การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จัดกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียน นักเรียนได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นด้วยการพูด สร้างกระบวนการเรียนรู้โดยการสังเกต เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอด และเพิ่มพูนทักษะความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้สอดแทรกกิจกรรมอย่างหลากหลาย ในการเพิ่มพูนประสบการณ์ การจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน หลังเข้าแถวเคารพธงชาติ ประมาณ 20 นาที โดยจัดกิจกรรมโฮมรูม สอดแทรกกิจกรรมที่เด็กควรได้รับการส่งเสริม เมื่อเด็กๆได้รับการส่งเสริมความรู้ ผ่านกิจกรรมการโฮมรูมประจำวันในแต่ละวันแล้ว เด็กๆก็จะได้รับประทานอาหารว่าง ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ตามฤดูกาล หมุนเวียนเปลี่ยนไป ก่อนจะแยกเข้าห้องเรียน รับการจัดประสบการณ์ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ผ่านกิจกรรม 6 กิจกรรมประจำวัน ตามหน่วยการเรียนประจำสัปดาห์ ในส่วนนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 1 จะได้รับการจัดการเรียนรู้ตามสาระการเรียนรู้ และเป็นไปตามโครงสร้างการจัดการเรียนการสอน และสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม และสื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้รอบตัว ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้พัฒนาเด็กโดยยึดวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะการพัฒนาอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เช่นการคัดแยกขยะ การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และการจัดกิจกรรมโดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน ในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา ได้จัดกิจกรรมผ่านโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อมเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคลหลายโครงการ อาทิ โครงการไหว้ครู โครงการวันเด็ก โครงการและกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆของไทยและต่างประเทศ โครงการมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 3 จากร่องรอยหลักฐานที่กล่าวมาข้างต้น เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศา จะได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้เป็นนักเรียนที่มีทักษะชีวิต เป็นผู้ที่มีความพร้อมทางพัฒนาการ เพื่อจะก้าวไปเป็นเยาวชนที่ดีและมีคุณภาพ ตามปรัชญาของโรงเรียน คือมีคุณธรรม ล้ำเลิศพัฒนาการ ร่าเริงสนุกสนาน สืบสานความเป็นไทย